ครับก็ขอสวัสดีแฟนรายการทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะนำทุกท่านมาพบกับ เมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับนั่นก็คือ ไก่เถื่อนนะครับ นี่นะครับเป็นตัวเมีย อันนี้ก็มันเป็นลูกหลายนะครับอีกตัวนึงแข็งสีขาวนะครับตัวนี้ สามตัวนะครับวันนี้ก็เลี้ยงเองนะครับที่ บ้านนะครับ นี่ก็ เป็นบ่อปลาดุกนะครับ เดี๋ยวอีกเดือนหน้านะครับเดี๋ยวมารอชมอีกหนึ่ง คลิปนะครับ คือผัดเผ็ดปลาดุกหรือว่าปลาดุกยางนะครับ ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะมารังสรรค์เมนูนี้ให้ทุกท่านเลยนะครับแฟนรายการลูกหวายชวนชิมทุกคนนะครับรอติดตามนะครับ
รุนแรงจริงดำพี่เลย
นี่นะครับมือซับ ของ ช่วงนี้นะครับ
รับประกาศเลย
โดยลูกหวายชวนชิมนะครับ
อุ้ยมีที่เดียวแล้วเลย ที่เดียวได้เนี่ย
นี่ก็เป็น EP ที่5นะครับ เดี๋ยวมา ชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติเป็นบันพือนี่ครับ วิธีซับใส่ที่พิษวิธีไม่ใช่ <laughs> ที่ทุกวิธีนะครับ เชฟกาวคนนี้เชฟกาว อย่างโซดอ่ะคนนี้
เฮ้ย
อุ้ยคนรู้เม็ดแต่เดียว
หน้าตาโล้ๆแบบนี้ไม่น่า เชื่อนะครับว่าจะโซด
ไอ้นายบอกว่าโยถึงเรียบร้อยแล้วนี่
ทำทุกแบบชั้นเลย
ทำสั้นเลยอ่ะ
นี่ไก่ประมาณ7 เดือนนะครับ ในจางอ้อนได้ครับ อ้อนกียักษ์ก็คือถามว่านะครับ ผมนะครับอย่าไปเชื่อ <laughs> ตอนนี้น้ำก็เราต้ม ใบแดงนะครับเดี๋ยว มี ไข่นะครับหัวเทียมหัวหอม แล้วก็พริกสดนะครับเราใส่ตอนท้ายเดี๋ยว
โซ่เวลาโมทำหายวะนี่
นี่นะครับพริกสด อันนี้เป็นโอระพาป่านะครับ โอระพากันแดง
สุดๆเลยสุดใจไว้
นี่ตันรองครับ คนเดียวครึ่งขวดเลยนะครับ
ดูอีพี่กินเหล้าเยอะเลย
คุณเอาฝักก้อนคุณเองเลยนี่
มากๆเลยนะ การไม่งานดี
นี่เราความนุเคราะห์นะครับตอนจับ จากสปหาดใหญ่นะครับ
ทำไมทุกคนนะ
นี่เราก็มาซับนะครับ นี่ครับวิธีซับไก่ ที่โต๊ะวิธีนะครับต้องซับจาก ปลายตีนไปก่อนนะครับ ถึงมันจะไม่มีที่จับ <laughs> ไอ้พี่น้านะครับผมจะจัดปลาดุกไอ้นะครับรออีก1 เดือน ตอนนี้ย้ายก็ประมาณนึงเลยนะครับรอหัวมัน
เรื่องมาได้ว่าไก่ไม่มีบัตรว่าดีวะ
แต่ไม่มีแบตครับ
ไก่เตี้ยนนะ
นี่ตันร่องครับตันร่อง
ไม่นอนลมรถโต๊ะ
สดกันครับวันนี้สดปิ้นครับยังผมคนเดียวครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ครอบครัวเลยนะครับ
เป็นกี่ปีเด้อ
กลุ่มลาวดอกนี่
<laughs> ใส่แม่เมียกันบ้างแล้ว
ตัดหนูว่าอย่างเดียว
ครับนี่ก็นี่นะครับ3 ตัว 3 ตัวนี่ไก่ เขาเรียกว่าไก่ปลดยานะครับ ไม่ใช่สารกระตุ้นใดๆทั้งสิ้น กินข้าวมะลิอย่างเดียวครับ นี่น้ำก็เดือดนะครับเดี๋ยวรอ รับเสร็จก็ เราก็ใช้ไปเลยใช้เวลาไม่นานนะครับเราไก่นี่เนื้อมันไม่เหนียว ครับนี่หลังจาก
มือนำ
ซับเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็มาล้างอีกทีเพื่อ เอาเลือดเอาไรออกนะครับ โอ้ไฟแดงเลยนะ โจกไอ้ดิไม่ใช่โจกไอ้คนโจกไอ้คุกหรอก <laughs> เดี๋ยวครับเราล้างเส้นเดี๋ยวเราก็เอาไปใช้ในหม้อเลยเพราะตอนนี้น้ำ เดือด พลักๆเลย
พี่เก๋ ขี่มา เกียสักน้ำเรื่องว่านี่อย่าตกตากิจ อยากไหมในเพชร
KIA นี่ก็นี่เนี่ยประมาณอะไรได้เชฟ
วันซ้ำลูกกับซ่องคิดอ่ะ
ทำหนูต้องคิด นี่นะครับ กินอย่างบ่เพียงนะครับ หายากับในร้านไม่มีกับไก่ไปนี่
คือว่ากินแล้วดังโป๊กครับ
<laughs> คืนนี้เราจะโฮะลาวนะครับ เรากินเสร็จเราจะขึ้นปลายไม้กันเรา แล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณเชฟ กิติมาศักดิ์นะครับ อยู่วัดเลียบนะครับมาจากวัดเลียบ นักฟุตบอล ของคิกออฟนะครับ แชมป์สองสมัยเนี่ยนะครับ
เขาพยายามโทรขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
ไม่ต้องแม่กลองมาเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นธรรมชาติลาน
ครับนี่นะครับก็
รู้จัก
น้ำเดือดเลยครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ดีปีลงไปนะครับ นี่ก็ประมาณกี่ดอกได้เชฟ
ก็ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเขาได้เลย
ประมาณแบบ กี่ที่ดอกได้ครับ
อ๋อ
ผลน่าดีครับนะแต่ซ้ำดอกก็ยังดีครับเดี๋ยว
ผู้ชายคนนั้น ก็เลยเดินไปอย่างไร้จุดหมาย
ธรรมชาติใช่ไหมเป็นธรรมชาติเลยเว้ย
แต่มือของเขา มันกุมมือลูกชายของเขาไว้แน่น
เราก็ใส่เลือดมาเชฟ
เอ้ยมันดังเลยตัวเจ้าไอ้ต้อง
เพิ่มความหวานอะไรที่นะใส่อะไรที่นะ
นั่นคือสิ่งมีค่าที่เหลืออยู่
เนียนเลย
เพียงสิ่งเดียวในตอนนั้น
ใส่เราต้องใส่น้ำไปก่อนนะเชฟ
เพื่อให้มันเลี้ยวที่แบบพอเดี๋ยวเลือดจับตัวเป็นก้อนอย่างตอนนี้
เมื่อไม่มีทางออก
นี่ครับ
ในที่สุด
นี่เชฟกับเชฟของกลอยกงติดต่อได้นะครับงานบวชงานแต่ง
เขาคิดจะยอมแพ้
แต่ต้อง
ส่วนใหญ่จะหลักค่าหัวรบกันก่อนครับ
<laughs>
แต่ก็มีใครคนหนึ่ง ดึงสติเขากลับ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับของชาติไว้กลอยคุ้ง โอ้น้ำเปลี่ยนสีเลยนะ
สวยนะ แต่ก็ชิมใช่ไหมครับ
นี่เราจิ้มน้ำก่อนนะครับจิ้มน้ำก่อน
อร่อย
<laughs> เดี๋ยวตักใส่ตัวตักใส่ตัวเชฟตักใส่ตัวตักใส่ตัวเดี๋ยวให้ตารองจิ้มมั่ง
ใส่ไปก่อนไหม ใส่ก่อนนะ
ใส่
เดี๋ยวมันมี
อันใบใบ
อีกชุดอ่ะนะ ใบตีนเป็ดครับ
โอ้ย
ไม่ใช่
นี่จายกับนี่ใบไอ้นู้ไม้ล่ะใบโหระพาป่าตะบาการเด้งนี่ ในร้านมันจะเป็นการเคี้ยวพี่น่ะ
ห้าอยากกับใบเนี่ย
ดีว่าลงนะ
นี่เราจะเป็นแบบเรียวไทม์เลยครับรอบเดียวม้วนเดียวจบ
เพราะว่าการเด็กนี่บ้านเราไม่มีนะ อ๋อเที่ยวอาจจะไม่มีเลยห้าอย่างนั้น
ยังไงแข่งเคี้ยวเป็นครับ
การเด็กเจ๊เข่งดำเลยวันนี้
นี่กับเมนูบานๆ สไตล์ ทีมมัน ลูกไว้ชวนชิมนะครับ
สวยใช่ไหม
ก็
พอไม่รู้
ใส่ตัวเลยกันนะ นี่เรามาชิมนะครับนี่ชิม พี่เจ๊เขา เพ่งประกอบการชิมกันนี่
วันนี้เลยคนฟังมันเลย
โดนใจ
ทุกมาเนี่ย
เดี๋ยวชิมน้ำแล้วก็ แบบนี้นะเชฟว่าน่า ชิมเนื้อก่อนว่าเปื่อยไหม
รอประมาณ10 นาทีกับนักดีเลยครับ
จะตายแบบเรียวท่ามรอบเดียวจบเลยนะครับ เราใส่ช้อนแวบนู้นเลยนะครับ อ้าวนี่นะครับ เอาเชฟ ชิม เนื้อเลย
มีแค่ใจอย่างเดียวก็พอพี่บ่าว
ไก่เตือนกับเมนูนี่คือ
เศร้าไม่ขอตังแค่เพียงใจของ
หวานไหมครับ
เยี่ยม
<laughs> เดี๋ยวเราอะเชฟป้ามาตันร่องชิมมั้ง นี่ครับ คนนี้เดี๋ยวอีพีหน้าเดี๋ยวจัดเต็มๆเลยครับ
ถึงฐานะพี่บ่าวไม่ดี
นี่ครับ
คนดีรับได้อยู่
สุดยอดอูมามิ
<laughs> ก็
มันมีเรื่องมัน
เดี๋ยวนะ นู้มังดื่มแก๊กห้วยมังแก๊กห้วย เอาชนกันก่อน ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ แฟนการลงไว้ ลงไว้รายการลูกหวายชวนชิมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ EP หน้าเจอกันแน่ครับบาดุก ขอบคุณมากครับ